คาริน อีวาน สดชื่น
อีวาน อีวาน อีวาน
เออคาริน
เป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ๆนายก็เหม่อลอย
เปล่านี่ฉันก็แค่ รู้สึกเหมือนสร้อยคอกำลังเรียกฉัน <laughs> แปลกใช่ไหม
ก็แปลกอยู่นะ
<laughs> นั่นสินะ ฉันน่าจะหูฝาดนะ
หูฝาดที่ได้ยิน พ่อบอกว่ายังไม่ได้ตั้งชื่องั้นเหรอ ที่หนึ่งกลุ่มเดินทางอีวาน จุดเริ่มต้นของการเดินทาง อีวานและคารินเตรียมตัวพร้อมสำหรับการผจญภัยแล้ว
รีบไปหาท่านลูดี้กันเถอะ ต้องไปบอกเรื่องที่เราจะออกเดินทาง เพื่อทำตามคำสั่งเสียของคุณปู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ คาริน เธอห้ามออกห่างจากฉันนะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานมีพวก monster ดุร้ายโผล่มาในป่ามหัศจรรย์นะ
โอ้จริงเหรออีวาน
ว่าแต่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ทำไมจู่ๆพวก monster ถึงดุร้ายขึ้นมากันล่ะ
ไม่รู้สิ
ในเมื่อท่านลูดี้เป็นอัศวินที่คอยปกป้องที่แห่งนี้ บางทีเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้
งั้นเหรอ
หวังว่าการเดินทางของพวกเราจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม
อ๋อ เสียงนี้มัน เสียงต่อสู้ไม่ใช่เหรอ
ต้องไป
หืม เอ้า
ที่นั่น
ลากไปไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย เธอเป็นใครอะ
นึกว่าวูปาปูในฮงไกสตาร์เร็วเลยเว้ย
ไม่มีเวลาแล้ว ข้าเป็น ในสร้อยคอ พลังไม่เหลือแล้ว รีบไปที่นั่นเร็วเข้า
คาริน เธอเห็นไหม เมื่อกี้สร้อยคอมัน
ฉันเห็นแล้ว แต่ทางนั้นดูท่าจะแย่เอานะ ไปช่วยทางนั้นก่อนเถอะ
ดีละ
เฮ้ย
เดี๋ยวข้าจะอธิบายวิธีการต่อสู้ให้ฟังเอง สามารถใช้ skill แบบอัตโนมัติได้ด้วยนะ
ปิดได้ปะเนี่ย ช่างเหอะ
ถ้าแอนิเมชัน skill ยาวเกินไป ข้าจะช่วยลดให้เหลือ 4 วินาทีเอง ข้อมูลการต่อสู้เยอะไปเหรอ งั้นเรามาดูเฉพาะส่วนที่สำคัญก็แล้วกัน
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ อย่า เช่ แก เช่ ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
เมื่ออีวานกับคารินมาสมทบพวกมอนสเตอร์ก็หนีไป
เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นพวก monster รุมเป็นฝูงเลย
ฉันชื่ออีวานนะ ส่วนคนนี้ชื่อคาริน แล้วเธอล่ะ
กรอกชื่อ อ้าวสลับ ได้ไหม ใช้ดิชื่อนี้แหละ มีแล้ว มันก็เพิ่มเติมไปสักหน่อยแล้วกัน ต้องได้ดิ ต้องได้
ว่าแต่ท่านนักผจญภัย
อ่านไม่ทัน
เป็นคนช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้หมดเลยเหรอคะ
ก็แค่สู้ไปตามสัญชาตญาณนะ
นักผจญภัยคนนี้ช่วยชีวิตฉันกับแม่ไว้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูน้อยถ้าพวกนักผจญภัยที่อยู่ตรงนี้ไม่มาช่วยลำพังแค่ฉันคนเดียวคงไม่รอดหรอก
<laughs> แปลกคนชะมัด
อะแม่เรียกแล้ว
หลังจากเด็กสาวจากไปสร้อยคอก็ส่องแสงออกมาอีกครั้ง
ทำได้ดีมาก
นึกแล้วเชียว ฉันไม่ได้ตาฝาดไปจริงๆด้วย
ข้าชื่อเอ็กโค
เอ็กโคเหรอ
ข้าเป็นภูตในสร้อยคอเส้นนี้น่ะ
เอ้าอย่าเพิ่งไปสิ
พลังยังไม่ฟื้นกลับมา จะกลับเข้าไปในสร้อยคอแล้วเหรอ ภูตแห่งสร้อยคอ เอ็กโคกลับเข้าไปในสร้อยคออีกครั้ง
กะแล้วเชียว ไม่ใช่สร้อยคอธรรมดาจริง ๆ ด้วย
แต่เด็กนั่นก็แวบหายไปแล้ว ก้อนหินตรงโน้นก็ดูแข็งแรงดีนะ
ก้อนหิน ก้อนหินมาทำไมเหรอ
อย่าบอกนะว่าจะให้ปลาใส่ เฮ้ยล้อเล่นนะ ฉันรอดมาได้นี่ ยังไงก็ต้องขอบคุณพวกเธอนะ จะว่าไป การแต่งตัวของพวกเธอเหมือนนักผจญภัยเลย ถ้างั้นขอร่วมเดิน <laughs> ขอร่วมทางไปด้วยคนได้ไหม พอดีฉันเองก็เพิ่งเริ่มผจญภัยนะ
เธอดูมีความสามารถ แล้วก็น่าจะเป็นคนดี
คารินคิดว่าไง
ฉันเห็นด้วย ยิ่งมีเพื่อนเยอะก็ยิ่งดีนะ
เราตามหาเจ้าของสร้อยคอนี้ตามคำสั่งเสียของคุณปู่กันเถอะ
แต่ว่าพูดตอนนี้
หน้าตาดูไม่เห็นเก่ง
นี่ไม่ใช่การผจญภัยที่สุดยอดอะไรหรอกนะ ดีไม่ดีอาจเป็นการผจญภัยที่น่าเบื่อก็ได้
ไม่เป็นไรนะ การผจญภัยตามหาเจ้าของสร้อยคอที่มีภูตหลับไหลอยู่ แค่คิดก็เท่สุดๆ แถมยังน่าตื่นเต้นมากแล้ว ขอฉันร่วมด้วยคนก็แล้วกันนะ
<laughs> ดีเลย
ในเมื่อเป็นเพื่อนกันแล้ว ขอพูดแบบเป็นกันเองนะ คงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ออกเดินทางกันเถอะ
แต่ก่อนอื่นเราไปหาท่านลูดี้กันก่อนเถอะ
ได้ ลูดี้ ลูดี้คือเพื่อนของพวกเธอเหรอ
ท่านลูดี้เป็นท่านเจ้าผู้ครองป่ามหัศจรรย์แห่งนี้นะ
นั่นก็ไปไงไปรายงานตัวกับท่านเจ้า ก่อนออกผจญภัยเหรอ
<laughs> มันไม่ได้กดดันขนาดนั้นหรอกนะ แค่ไปทักทายนะทักทาย อีกอย่างท่านลูดี้ก็เป็นคนดีมากเลยนะ
ถ้าเจอต้องชอบเนาะ โอเค
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ยิ่งมีเพื่อนร่วมทางเยอะ การผจญภัยก็ยิ่งน่าสนุกจริงไหม ข้าจะอธิบายการเรียกอัศวินให้ฟังก็แล้วกัน
ว่ามาดิ
นี่คือสถานที่สำหรับเรียกอัศวินละ
โอ้โห กาชามาเร็วจัง
สวัสดี
ไงโคลอี้
ขอให้ฝันเป็นจริง
หอมกาซะด้วย จะดีได้ปะ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอเรียวเหรอ ใช่ด้วย
ตอนนี้เพื่อนใหม่ของเราก็พร้อมแล้ว ต่อไป
ใส่ของ
ทางนี้แหละ ตรงนี้เลย
เฮ้ยแย่ ออกไปประจนภัยกันไหม
ลองแต่ที่การติดตั้งที่แนะนำดูสิ
โอเคครับ
ว้าว พอสวมใส่อุปกรณ์แล้ว ดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะ
หรอ
เลื่อนไปทางซ้าย แล้วไปออกผจญภัยกันเลย
ไม่ให้จัดการเกี่ยวกับห้องแชทด้วยนะ 1 2 3 โอ้ย อิสระหน่อยเถอะ <chuckles> บังคับแตะอยู่นั่นแหละ
มาดูกันหน่อยไหมว่าสวมใส่อุปกรณ์เรียบร้อยดีหรือเปล่า ลองแตะค้างที่อัศวินดูนะ สวมใส่อุปกรณ์มาเต็มสูบเลยนี่นา
เต็มสูบเลย
นอกจากตรวจดูอุปกรณ์ที่สวมใส่แล้ว เรายังตรวจสอบ skill ที่มีได้จากตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้ก็จัดวางเพื่อนใหม่ลงในทีมกันเลย
ไหน
ด้วยพลังแห่งแสง นี่แน่
ข้าจะสอนเรื่องการจอง skill เป็นการส่งท้ายให้ก็แล้วกัน ถ้าจอง skill ล่วงหน้าไว้จากตรงนี้ การต่อสู้ก็จะสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยล่ะ ลองแตะตรงนี้เพื่อจอง skill ได้เลย ลองแตะตรงนี้เพื่อจอง skill ได้เลย ในที่สุดก็เตรียมตัวพร้อมออกผจญภัยแล้วสินะ
เชื่อ ไงไปกันเลยไหม
เป็นดอกไม้ที่แสนบอบบาง
ฉันจะแสดงพลังเวทขาวให้ดู เฮ้อ
เป็นดอกไม้ที่แสนบอบบาง
แสงสว่าง อย่า ฮ่า
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม?